เราจะเริ่มทำเครื่องผัดกะเพรานะครับ เครื่องผัดกะเพราหลักๆไม่มีอะไรมากครับ มีพริกแห้ง พริกสดนะครับ กระเทียมแล้วก็ดอกกะเพรา ดอกกะเพราเนี่ยผมจะใช้เป็นดอกกะเพราขาวนะครับ เพราะว่าดอกมันจะใหญ่กว่าดอกกะเพราแดง กะเพราแดงนะดอกเขาจะน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีดอก แต่เขาจะให้รสชาติที่หอม กลิ่นเขาจะแรงกว่ากะเพราขาวหรือกะเพราบ้านทั่วไปนะครับ นี่ผมจะเปรียบเทียบให้ดู กะเพราขาว นี่กะเพราแดงนะครับ กะเพราขาว นี่กะเพราแดงนะครับ แต่นี่คือตัวเมนหลักของเราจะใช้เป็นกะเพราแดงตัวนี้ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกะเพราเลยครับ อันนี้หมูก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ พริกก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ พริกแห้งใส่ไปก่อนนะครับ กระเทียมใส่ไปเลยครับ ใส่ทั้งเปลือกนะครับ เวลาผัดจะได้กลิ่นหอม อันนี้ผมใส่สองหัวเลยนะครับ เนื้อหมูประมาณครึ่งกิโลนี่กำลังสวยครับสองหัว ช่วงนี้โควิดด้วยครับ กระเทียมกินเยอะดี เป็นสมุนไพรนะครับ ไปขับพวกธาตุร้อนประมาณนี้ผมว่าพอละ มาดูกันประมาณนี้นะครับ ได้แล้วดอกกะเพราพวกนี้จะทำให้รสชาติของกะเพราเราหอมขึ้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ เทคนิคบางอย่างช่วยได้นะครับ ในการทำให้อาหารของเรารสชาติอร่อยขึ้น เดี๋ยวเราจะผัดให้เครื่องกะเพราหอมนะครับ แล้วก็เอาหมูลงไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกะเพราของเรากันอ่าประมาณนี้นะครับ สีสัน เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกับเนื้อหมูของเรา หมูครึ่งโล เครื่องประมาณนี้ ผมว่าโอเคอยู่นะ หมูของเราพร้อมแล้ว ใส่น้ำมันไปเลยครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ ใส่มาเลยครับ การผัดเนี่ยเราเริ่มจากไฟอ่อนนะครับ ไล่ไปไฟกลาง ก็ไฟแรงนะครับ ผัดให้หอมนะครับ หน้าตาเนี่ยใช้ได้แล้ว แสดงว่าน้ำมันหอมระเหยในตัวสมุนไพรพริกกระเทียม ส่วนที่เหลือในครกนี่ครับ เราจะเอาน้ำใส่ไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป กะเพราถ้าผัดละชามเนี่ยใช้ได้นะครับ อ่า ตอนนี้น้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรที่เลยนะครับ ใส่หมูมาเลยครับ หมูแล้วก็ค่อยๆบดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปนิดนึง น้ำล้างครกนี่ย่อนความอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ ผัดให้แห้งให้งวดสักทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน ถ้าได้สีขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเนื้อหมูเริ่มดูดซับเครื่องกะเพรานะครับเข้าไปแล้ว ความเผ็ดของพริกกระเทียมดอกกะเพราเครื่องปรุงทุกอย่างที่เราตำไว้ตอนแรกตอนนี้ได้ซึมไปในเนื้อหมูแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติ รสชาติกลางของเขาเนี่ยคือรสชาติอะไรเราได้เติม โอเค ความเผ็ด ความนัวของเครื่องกะเพราลงตัวแล้ว ผมจะเริ่มปรุงเลย เริ่มจากซอสหอยนะครับทัพพีหนึ่งโดยประมาณตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ประมาณทัพพีหนึ่งอย่าเพิ่งเติมเยอะนะครับ เพราะว่าถ้ารสมันเค็มไปแล้ว มันจะแก้ลำบากใส่กลางๆไว้ก่อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำเราจะเอาสีเขาให้มันออกเข้มๆนิดนึง นะครับ กะเพรา กะเพราบ้านๆนะครับ น้ำตาลก็ไม่ต้องมากครับปลายช้อนนะครับ น้ำปลานี้เราใส่ตอนท้ายนะเพื่อเอากลิ่นของเขาใส่ไม่เยอะนะครับประมาณครึ่งทัพพีพอ พอใส่น้ำปลาลงไปนี่หอมน่ารับประทานเลยครับ เทคนิคนะครับการใส่กะเพราเนี่ยใส่แล้วก็ผัดแป๊บเดียวนะครับไฟประมาณนี้โอเคแล้วไฟแรง กะเพราแดงนะครับไม่ต้องฉีกทีละใบกำใส่ครับ การกำใส่เนี่ยมันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยในตัวใบกะเพราเนี่ยมันออกมา ความหอมของกะเพราเราเนี่ย เพิ่มมากขึ้น เนื้อหมูครึ่งกิโลประมาณสองกรัมนะ โอเคครับแค่นี้เอาขึ้นเลยครับ กะเพราเรียบร้อยครับ ไป ตอนนี้ถ่านของเรามีพอประมาณเดี๋ยวเราจะทอดไข่นะครับกะเพราหมูนะครับไข่ดาวนิดนึงอันนี้เรามาดูเทคนิคการทอดไข่ดาวให้กรอบๆนะครับขอบนอกกรอบข้างในเป็นยางมะตูมนะครับวิธีการทอดทำยังไงไม่ให้ติดกระทะมาดูกันเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันให้เดือดพอประมาณนะครับระดับนี้ใช้ได้แล้ว ตอกใส่ไปเลยครับ ระหว่างนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับปล่อยให้เขาเซ็ตตัวเขาให้เขาฟูขึ้นมาแล้วก็ค่อยเลี้ยงสไลด์ขอบนอกจะฟูสวยสุกมากสุกน้อยก็ดูเอาแค่นี้ครับตักขึ้นเลยจะเป็นแบบยางมะตูมนะครับแบบที่เขาทอดน่ากินกันตามร้านนะครับ ไข่ดาวนะครับหอมๆนะครับพักไว้เป็นจานก่อน
หวังความกรอบนี่ก็สุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งพักเขาไว้ก่อน สองใบ
อ่า